ปัง ตายตายสัตว์ตายเหี้ยตายตายหมด ตาย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ
ปัง เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Nothing can stop me. My loyal subjects, heed my call.
มาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ป้อม
นี่ติ๊ก
ถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยป้าป้ามา
Shall we enter a covenant?
ปัง ปัง
Celebrate your death.
สะดุ้งเลยฝ่ายนู้นสะดุ้งเลย บินไหม อ้าว โอ้โหเฮีย ตัวแล้ว ตัวแล้ว
อุ้ยอืม
ตัวแล้ว เรียบร้อย
Shall we enter a covenant?
เฮ้ยไม่เอาแตกแล้วเนี่ยโคตรเดือดเลย
รอรอ รอรอรอ
เออได้ยินแล้ว
รอรอ
ไม่ถึงเว้ยเฮ้ยถึงเว้ยตาย ถ้าถึงคือตาย อ้าวนักหนอ
My loyal subjects, heed my call.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซาต้ามานะ เฮ้ยอูจับอย่างสวยเดี๋ยวบินแน่นอนช็อตนี้
ถอย
ปังปัง
ตายเออ
ผมมีจับแต่ผมไม่มีอันตีนะ โอ้ยอีเหี้ยสวยแล้วกู หมุนมาหนึ่งที เฮ้ยมันเอาจริงมันหิว
ไอ้แพนด้าเลือดน้อยจัดเลยอะบนอ่ะ
Shall we enter
กูต้องเคลียร์กลางก่อนวะ
You will be mine forever.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมว่ะ
Follow me into the endless abyss.
เธอเอา
ซาต้าลงล่างนะยิงไม่ตายเถอะไม่มีเฮ้ยขึ้นบนว่ะซาต้าขึ้นบน เฮ้ยสวยแล้วไอ้หนูมา
ถอยเลยถอยเลย
โอ้ย ตา
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
ของเรา
ยิงมันยิงมัน
ไอ้นั่นน่ะจะตายห่า
ลิน
ยิงมัน
แล้ว
ไม่ตาย
ยิงมัน
ได้
เออสวยสวยสวย
เออ ได้จัดให้มันจัดให้ตึงเลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
ถูกโจมตี
ขยี้
อ้าวบนแตกอะ
ได้ยินปะ จับไอ้ตัดบอกได้เต็มเต็ม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บินไหม ถ้าบินเข้ามามึงตาย
Shall we enter a covenant?
ลงล่างนะซาต้า
You will be mine forever.
อืม ตอนนี้ออกไหม
บนคลิปเข้าอ่ะ
ออกกัน
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เออเดี๋ยวจับแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยทาตา
บนไม่น่าจะไหวแล้วดูทรง
เอเวอเรสต์โดนดูดเลือด
ตัวมึงไม่มีของเฮ้ยไอ้หน
เอา ไอู้เหี้ยเอ้ยจับผิด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตาย
กลางอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะจับนั่นไอ้สัตว์จับผิด
กลางแตกนะเฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยดิ อ้าวมันไม่มีจับคือตาย
เอ้า ไม่มีจับด้วยเฮีย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หนูระวัง
ลงไปนะเวเลสลงไปแล้วนะ
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไปเลยเข้าป่าแล้ว
ไม่ใช่ใครไล่ตัวต้าไปวะ
super creep
ตายตายไอ้สัตว์ตายเหี้ยตายตายหมด ตายไอ้เหี้ยตายสัตว์ <laughs>
บอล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 
ไอสัตว์หมีมีไม่มีกันเวทใช่ไหม ตายไหมเหี้ย
ริมมากลางอ่ะ
เดินไปทุกโซนแล้วกูอะ
โดดแล้ว
ว่ามูลาดกูเละแล้วแหละ
อืม มูลาดกูยับแล้วไอ้สัส
1-6ละ ตาต้ารอบิน
โอ้ยแย่งไม่ทัน
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เออเฮ้ยใจเย็นนะ
ปัง เรียบร้อยไอ้สัตว์บินเหรอบินเหรอ
สวย สวยสวยสวย
เฮ้ยกูไม่มีเลือดเล่นแล้วนะกูไปเรียนนะ
อืม
มูหลาต้องเล่นจุกหน่อยครับ หายไปหายมาทิ้งเงาอย่าใกล้กันมากน่าแพนด้าอยู่ แม่งโดดออกก่อนเลยเฮีย
ไม่ตายกับ
แม่งโดดออกเลยเฮียแพนด้า
ตัวอยู่พุ่ม เอลซ้ายอ่ะ
เออ
หลังจากกิลเดอร์มีป่าวะ นั่นมีตัวอะไรวะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
กิลเดอร์แหละ น่ามีตัวอยู่
เช็คพุ่มเช็คพุ่ม
แพนด้าไหนวะ
โอ้สัตว์โดนด้วยเหี้ยไม่มีใครมา
นี่แพนด้าแม่งแอบดันอีกอ่ะ
แพนด้าอยู่บน
อีแม่งไม่น่ารีบเดินออกมาเลยกู
ปิดมันปิดมันปิดมัน
เอาแพนด้าดิ
Shall we enter a covenant?
เฮ้ยเหี้ยล่างดาร์ก
แตก เฮ้ยแพนด้า
ไปเนี่ยแพนด้าจับแล้วเร็วดิ
ไม่ถึงไอ้หนูกูไปไม่ถึงออกเลยเพื่อน
ทันปะวะ
สวยแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยยังไม่โดน
ล้างดิเพื่อนล้างมามันบินมันบินมันบิน
ล้างแล้ว ล้างแล้วล้างแล้ว
The shackles of destiny
โอ้ย โอ้ย
เคลียร์ wave แล้วเคลียร์ wave แล้ว ไอ้แตมตาย
อุ้ย เดี๋ยว
เนี่ยฟินิกเล่นยากบอกเลยคราวนี้
ล่าง เอาแม่งมาบูม
ไม่ได้เพื่อนเยอะ กูได้แค่ชุดเดียวคือมันได้ตายตัวเดียวนั่นแหละ
ไอ้เฮียมจะเอาบนวะ
ล่างอีก เรียบร้อย
โอ้ยเฮียหน่อยเดียวรู้จักดิ
เฮ้ย เฮ้ยสวยออกมา
My loyal heed my call.
แย่แล้ว
Follow me into the
เก้ามันอะ
abyss.
บูมเหรอ
บน
ขึ้นไม่ได้เลยว่ะเฮีย
อืม
My loyal subjects, heed my call.
โอ้โหมูลาดเล่นเอา <laughs> หายตัวไปมา
Follow me into the endless abyss.
หลังมันน่าจะมีตัวนั่นไง แพนด้าเอาอีกแล้ว
ต้องเอาไม่ตัวเฮียเอาให้ได้
เฮ้ยใครวะน่ะ
My loyal subjects,
มันจะจับมันน่ะ
heed my call.
บินยังบินแล้วนี่
ในของเรา
ยังไง
ถูกโจมตี
เฮ้ยจับแล้ว
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ตายหมด เรียบร้อยหลับปุ๋ย
ในของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยเรียบร้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อุ้ยไอ้เฮีย
อย โอเวอร์
ไม่ดีได้เหลือสองตัว ไม่ทันหรอก ทันหรอ ไม่น่าทัน
ยับอ่ะ10 วิไม่น่าทันแน่เลย
ป้อมในของเรา
ไม่ทันแล้ว
ถูกโจมตี
เออ
ได้แค่ตัวเดียว
ดู
ทันทัน
ไม่ทัน
บ้านของเรากำลังถูก
เดียว
โดนขังกูก็ตายแล้วเนี่ย
โจมตี
เฮ้ย เอ้ยบอมไอ้เหี้ยนิดเดียว
มีเคคลิปเคคลิป เคคลิป
สัตว์เกือบแตกไอ้เหี้ย
กันไม่ให้
ดันดักเลยดันดักเลยดันดักเลย
ไปเลยไปเอากันเลยไป
ดัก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 
กันกลางคนนึง หน้าแพนด้าดับอยู่นะ อ้าว ไปกันหมดเลยเหรอ
ระวังมันตอดนะ นะ
แววดามนี่แววดีแววดีแววดีเออ
เอาเร็วเอา
สวนได้แล้วเนี่ยเอา dark ไปแต่แมว dark
เอา dark เลยไปเอา dark ไปเอา dark ไปเอา dark
เร็ว สวย ดันบนได้นะ กลางก็ได้ อ้าวไอ้ยี่นี่หลอนเหรอไอ้สัตว์หลอนเนาะหลอนเนาะหลอนเนาะไอ้สัตว์หลอนเนาะ
ดันกลางเลยดันกลางปล่อยกลางเลยปล่อยกลางเลยปล่อยกลาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับจับจับ
กูมีจับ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  เฮ้ยเฮ้ยเทลใจเย็นเทลหลัง ดันไปดันไป ตาต้ารอบิน หนูมีจับยัง
มีจับแล้วมีจับแล้ว
เอา บินแล้วบินแล้ว
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
สวย ยิงยิงป้อมยิงป้อม 4 วิ
เกิดแพนด้าเกิดตัวเดียว
เทลยืนหลังไว้ ไป ยิงป้อมไป เยโด
เย็ดแม่ลืมเล้าเลยสัตว์
พลาดช็อตเดียวไอ้เหี้ยพัง
ตาติดเล้า
อ๋อไอ้แม่พลิกเกมเฉย เกือบแตกไอ้สัตว์